นมัสการครับพระอาจารย์ครับ
สาธุเจริญเป็นจั่งใดคือคำเนี่ยมึง
คำยุ่นเหลียวมัน ยากทั้งฟ้าทั้งฝนพระอาจารย์
อืม
เอฟ ซีก็คอมเมนต์มาอยาก
โอ้
เมื่อไหร่จะไปหาอาจารย์สายเขมรใกล้โค้งสุดท้ายแล้ว
อืมโค้งสุดท้าย
ฟ้าวจันขึ้นมาตัว
โค้งสุดท้ายกับตัวเก่าเฮานะโค้งสุดท้าย
ครับ
ก็มีแต่ตัวเก่าน่ะตัวที่เขียนไว้ให้น่ะนี่แหละ
ครับ
อืม ตัวเน้นเฮาก็มีเท่านี้แหละตัวเน้น ก็มีศูนย์
ตัวเลขยังเป็นตัวเก่าอยู่ที่พระอาจารย์
เออก็เป็นตัวเก่าน่ะแต่ว่าให้อาจารย์สลับเลขเด้อ แต่ว่าที่อาจารย์บอกว่าเน้นล่างให้สลับขึ้นบนมัน ให้สลับขึ้นบนเด้อ
โยสิโยกขึ้นมาบน
อ่า เออยกขึ้นไปบน
ครับ
คือศูนย์หกนี่ศูนย์หกนี่มีตัวแทนมันอยู่ศูนย์หก
ครับ
อ่าศูนย์หกสิมีตัวแทนเข้าไปใส่อยู่
อืม
ผู้ใดซื้อแล้วก็ดีนำ
โยกโยกขึ้นไปเบิดเลยบอกพระอาจารย์
อ่าโยกขึ้นมาบนเบิดเลยซุ่มนี่
ศูนย์หกศูนย์เจ็ดที่พระอาจารย์เน้นเก้าหกเก้าเจ็ดนี่
อืม
โอ
ศูน้ย์หกศูนย์เจ็ดเก้าหกเก้าเจ็ดเขาโยกขึ้นไปบนเด้อบัดนี้เด้อ
เอา ครับเอาอธิบายให้ เอฟ ซี ฟังตัวเหตุผลที่โยกขึ้นบนบัน
อ่า อ่าโยกขึ้นบนบัดนี้ไล่เบิ่งแล้วมันมัน มันบ่ต่ำกับเลขล่างมันบ่ต่ำกับเลขล่างเลขล่างมันมีต่างหาก อ่าเลขซ่องตัวนี้มันมันบ่ต่ำกับล่าง
ครับ
เพราะว่าคำนวณเบิ่งแล้วคำนวณเบิ่งหลายอย่างมันมันหมด บ่ต่ำกับล่างบ่ชนล่างบ่ยังไงซะมันสิไปชนบน
ครับ ครับ
มันชนบนหลาย
ครับ
อ่าชนบนหลายกว่า
อืม
มันชนบนหลายกว่า
ครับ
นี่ตัวนี้ก็ โยกนี่บัดนี้สูตรสูตรล่างนี่สูตรล่างบวกบนแหละแต่ว่าหนังมาล่างหลายกว่า
ครับครับ
อืมคือเลขหลักเขามันมาเห็นบ่ เลขในแต่ล่างสี่ตัวนี่สามกับสี่ไม่มาด้วยกัน เก้ากับสามไม่มาด้วยกันสามกับศูนย์สี่กับศูนย์ไม่มาด้วยกันอันนี้รออยู่นะจ๊ะ
ครับอื
ไม่มาด้วยกันมาหนึ่งตัว
มเอา
มาหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัว อ่า
ครับ
หกกับสองไม่มาด้วยกันหกกับเจ็ดไม่มาด้วยกัน
อ๋อ ครับ
เจ็ดกับหนึ่งเจ็ดกับสองหกกับหนึ่งไม่มาด้วยกัน
เอา
มาได้แค่หนึ่งตัวหรือสองตัวแต่เขาหาจับคู่ใส่เก้าศูนย์แปดสามสี่ห้า นะ
ครับ
สามสี่ห้าไม่มาด้วยกันอีกบัดเนี่ย
อืม
อ่าเขาต้องเอาหก เจ็ดหนึ่งสองเป็นหลักเลยเลขสี่ตัวเป็นหลักไว้
ครับ
อ่า ให้เขาสังเกตเบิ่งว่าในตารางเห็นบ่ ในตาราง ในในตารางเนี่ยเห็นบ่เพิ่นเห็นบ่
ครับครับ
ในตารางนี่ เจ็ดเจ็ดสามสองนี่เจ็ดสามสองเจ็ด เจ็ดสามสองแปด มาศูนย์แปดบนศูนย์สามล่างติดสามมันบ่อ่าตัวหลักมันมี
ครับ
อ่า ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งห้าหกศูนย์หนึ่งห้าหก ศูนย์หนึ่งห้าหกติดห้าเจ็ดอันวะ
ครับ
ติดห้า อ่าเจ็ดแปดสองสาม ติดศูนย์ห้าเห็นไหม
ครับ
เอ้ติดศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ดล่าง
ครับ
ศูนย์เจ็ดล่างแต่ว่าศูนย์ห้าก็ติดแต่ว่ามันหำอยู่ในเลขหลักเขา
อืม
อ่า มายากซึ่งบางทีมันเรียนยาก
ครับผม ครับ
เจ็ดแปดสองสามเจ็ดแปดสองสาม ติดหกเจ็ด ติดหกเจ็ดนี่นี่หก นี่เจ็ด
ครับ
อ่านี่สามนี่ศูนย์
ครับ
เห็นบ่มานำกันแต่บ่ได้ติ๊กตัวนี้ไว้
ครับ
ที่มันมานำกัน เลขเนี่ยบอกง่ายๆคือเขาสรุปไปแล้วนี่เลขในตารางนี่สิบ่มานำกันเด้อที่แอดมินผู้ออกไม่ออก
โอ้ฟังเด้อดีเด้อ
เนี่ยคือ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 เขาฟังเป็นขั้นตอนยาขามแล้วก็สิบ่ฮู้
เอฟซีเฮา
คือจังเขียนเบิ่งเก้า ศูนย์ สี่ห้าบ่มานำกันนั่นวะ คือเลขหลักเขามันได้ศูนย์
ค่ะ
ครับ
มันติดหก ศูนย์ศูนย์หกมันบ่นี่ศูนย์หกล่างมันบ่
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
คืองวดนี้หกเจ็ดแปด เอ้ยหกเจ็ดหนึ่งสองบ่มานำกันอย่าไปซื้อใส่มันเสียเงินคือผู้ที่ซื้อก็ซื้อ
ครับ อืม
อ่าคืออันนี้เป็นเป็นแค่ปลายปากกา
ครับ
แต่ตามสถิติมันมามันบ่มานำกันนี่ภายในสี่ตัวไม่มาด้วยกัน
ครับ ครับ
ฝั่งนี้คือกันไม่มาด้วยกันเห็นป่ะ
ครับ
ฝั่งนี้ก็สี่ตัวสี่ตัวไม่สี่ตัวมาหนึ่งตัวไม่มาด้วยกันเนี่ย เราสังเกตเบื้องเลขบ่มานำกันเห็นป่ะ อ่า มันบ่มาเด้อย่าไปซื้อ
ครับ
สามสี่สี่สาม
ค่ะ
สามศูนย์ศูนย์สามเก้าสี่สี่เก้า
ค่ะ
นะสามเก้าเก้าสาม บ่ต้องไปเรียนมัน
อ
บ่ต้องไปเรียน
ืมเอาเอาฟังดีๆเด้อเอฟ
อ่า
ซี เฮา
บ่ต้องไปเรียน
ครับ
เนี่ยคือเฮาเรียนได้นี่เลขนี่ที่เขียนไว้แล้วนี่ หลักเขามันมีแล้วบ่มันมีเจ็ดมันบ่
ค่ะ
ครับ
แต่เฮาสิเจาะจงได้บ่ว่าคือหลักสิบหลักหน่วยอาจารย์ก็เป็นแค่ปลายปากกาเฮาก็คำนวณบ่สอดคือกันเนาะ
ครับ ครับ
แต่ว่าเฮ็ดจังได๋มันก็ก็ถูกเพราะว่าเลขหลักมันมามันถูกมาแล้วเลขหลักมัน
อืม
มันนี่คือเฮานี่จับนี่เอา วงกลมตัวนี้นี่จะข้าม วงกลมตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
โอ้ครับอ๋อ
ตัวนี้นะ ตัวนี้นะ
เลขเลขรอบนี้แต่ละสำนักบ่ บ่คือกันดอกพระอาจารย์
อ่า ตัวนี้
บ่คืองวดที่แล้วส้นกันคักสำนักใดก็ได้เจ็ดกับสาม
อ่า ตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้เป็น ตัวนี้เป็นตัวรอง ครับตัวนี้อันตรายตัวนี้เพราะว่าศูนย์มันมาได้ทั้งบนทั้งล่าง ศูนย์มันมาได้ทั้งบนทั้งล่าง หนึ่งสองสามอาจารย์ที่วงกลมไว้ให้ย่างละสามตัว
ครับ
บนล่างสามคู่
อ๋อนี่ตัวนี้คือตัวชัดเจนแม่นบ่พระอาจารย์นี่
นะ เออแต่ว่าโบเปลี่ยนเด้อาจารย์โบเปลี่ยนเลขแต่ผู้ได้เรียนชุดเข้ากับบ่ได้ว่า
เพียงแต่โยมมันบ่พระอาจารย์
เพียงแต่อาจารย์โยกขึ้นมาเป็นข้างบนนี่ซื่อ
โอ้คือสูตรล่างมันมาแบบนี้สูตรของพระอาจารย์เด้อ
เป็น อ่า
เอฟ ซี เฮา
อ่าเป็นเป็นหยังค่อยโยกแต่มันก็ตำรามันหลายอย่างเนาะ
ครับ ครับ
เป็นหยังค่อยโยกขึ้นมา พอมาไล่เบิงไล่ไล่เบิงแล้ว ไล่เบิงแล้วเนี่ยมันจิตลักตัวนี้เนี่ยมันสิมาติดทั้งบนทั้งล่าง หกเจ็ด เนี่ยสิมา เป็นบน
ครับ
หกเจ็ดเนี่ยน่าจะเป็นบน มันก็เลยมีศูนย์เจ็ด เก้าเจ็ด เก้าหกเห็นปะ
ครับ
พออยู่คนละฟัง
ตั้งไว้มันบ่เห็น
อ่ากับแปดหก อืม เห็นบ่ เอาดีๆ
ว่าอยู่
นะเขาใส่ดุลพินิจเบิ่งเอานำ
ครับ
ฟังดีๆจงว่าไปลงทุนผู้มักลงทุนผู้บ่บ่ลงทุนก็บ่เป็นหยังอาจารย์ก็บ่ได้ว่า
ครับเสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะอาจารย์เนาะ
ตามอ่าตามที่ล็อกมันมาอาจารย์ก็เฮ็ดให้เบิ่งแล้ว เฮ็ดให้เบิ่งอยู่ อืม ตามที่เพิ่นสิมา เนี่ยคือจังสามกับสี่เนี่ยบ่มานำกันดอกเก้ากับศูนย์ไม่มาด้วยกันห้ากับหกไม่มาด้วยกันหกกับเจ็ดไม่มาด้วยกัน อ่า
ครับ
เจ็ดกับห้านี่เจ็ดกับห้ามาหนึ่งตัวพูดน่ะ
อื
อ่าเจ็ดกับห้ามาหนึ่งตัวเด้อ
ม
เอฟ ซี อย่าไปจับใส่กัน
ครับ
พวกไม่ว่าเข้า เข้าใส่ดุลพินิจเบื้องเอา
เจ็ดกับห้าเขา
มาหนึ่งตัว
นานฟังท่านพระอาจารย์ว่า
อ่าเจ็ดกับห้ามาหนึ่งตัวแต่เบื้องลดหนึ่งมิถุนาจีแมนคือความพระอาจารย์ว่าบ่
ครับ
ห้ากับหกมาหนึ่งตัว
ครับ
หกกับห้าไม่มาด้วยกันนั่นน่ะ
อ๋อ
ให้เข้าพิจารณาเบื้อง
ถือว่าชัดเจนเด้อ เอฟซี
อ่า
ครับท่านพระอาจารย์
หนึ่งกับสองหนึ่งกับสองไม่มาด้วยกันหนึ่งกับเจ็ดไม่มาด้วยกัน หนึ่งกับเจ็ดไม่มาด้วยกันหกกับสองหกกับหนึ่งก็ไม่มาด้วยกันตามที่สูตรคำนวณที่อาจารย์ไล่มานี่มันมันบ่มาน้ำกันอีหลี
ครับ
ค่ะ
บ่มาน้ำกันเห็นบ่ตัวเห็นน้ำเหมือนกันบ่
ครับ
อ่านี่มันบ่มา นี่คือตัดถิ่มเลยนี่เอาเป็นแค่เลขหลัก สามสี่เก้าศูนย์เอาเป็นเลขหลัก นะ
ครับ
นี่แต่ว่าสามสามหกมันมีแล้ว หนึ่งสาม บัดนี้ถามว่า หนึ่งสามมาแต่ใส หนึ่งสามมาแต่หนีเห็นบ่เนี่ย หนึ่งสามมาแต่ล็อกนี่
ครับ
นี่หนึ่งสอง หกเจ็ดเนี่ยมันมาในล็อกนี่แต่ว่าตัวชื่อคือคือซับโยกตัวที่ว่าล่างกันเอาขึ้นบน
ค่ะ
ครับ
อ่า ซับโยกเอาขึ้นบนไว้
อืม
ก็สรุปว่าโค้งสุดท้ายก็ตามนี้นะคะเนาะ
อ่าอันนี้โค้งสุดท้ายโค้งแท้ๆโค้งสุด
คงดีลีเอาหลอเนาะพระอาจารย์เนาะ
อ่าโค้งสุด เดี๋ยวเอาไปพิจารณาเบิ้งเฮ้า
โค้งสดๆสำเลขสำหรับเลขซองห้าหมื่น
อ่า
ในวันที่ผ่านมากับเขาแล้วนะคะเนาะ
อ่าบัดนี้
เอาแคปหน้าจอไว้เด้อ เอฟ ซี เด้อตัวเลขชัดเจนอยู่ดอกเนาะครับเนาะ เอฟ ซี เฮาครับ
เบิ้งเป็นช็อตเบิ้งเป็นขั้นตอนเอา
ค่ะ
สำหรับสายวิ่งสายแลนเด้พระอาจารย์
นะ
สายวิ่งสายแลน
เข้าก็ได้
เอ้า
เฮาเด้
แล้วดิ
วิ่ง
บ่นี่ลงใส่ใบ อ่าอ่า
นี่เอาแคปหน้าจอสำหรับสายวิ่ง
เดี๋ยว ตัววิ่งวิ่งวิ่งบ่
ค่ะ
วิ่ง
ครับ
วิ่ง
วิ่งตัวไม่บ่
วิ่ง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 ล่างสองกับสาม สองกับสามมาหนึ่งตัว
วิ่งล่างวิ่งล่างสองกับสามมาหนึ่งตัว
อ่าแต่ฟันไปที่สองเขียนดูหลาเขียน
ทำไมก็ได้ลูกเขียนแทนล่ะ
อ่า อืม วงกลมไปที่สอง
วิ่งล่าง
อืม
สองกับสาม
อ่า
บน
ทีนี้วิ่งบนวิ่งบนเก้ากับ ศูนย์
วิ่งบน
โอ้วิ่งบนเนี่ยยังเป็นตัวเก่าอยู่เนาะพระอาจารย์เนาะ
เป็นตัวเก้าวิ่งบนเก้ากับศูนย์
เก้ากับศูนย์
เก้ากับศูนย์ที่เก้า อ่าเก้ากับศูนย์
เน้น
เน้นไปเน้นไปได้ทั้งสองตัวเลย
คือเก่า
อ่าขั้นเฮาจีเพิ่มไปตัวนึง
มักมักซ้ำกัน
อ่ามักซ้ำกัน
ครับ
เออนั่นน่ะ
เอาเอามาโซ่ให้
มักซ้ำกัน
F เอฟ ซี เขาแคปหน้าจอไว้
เพราะว่าคันมันติดเก้ามันติดเก้าหยังมีเก้าหกกับเก้าเจ็ด
ครับ
อ่าขั้นติดศูนย์มีศูนย์หยัง มีศูนย์หกเอ้ยศูนย์
ครับ
ศูนย์เจ็ดกับสองศูนย์
ครับ
เดี๋ยว เอากัดเอาไปใส่ดุลพีเบื้องน้ำ
ครับแคปหน้าจอไว้ครับ เอฟ ซี เฮาสำหรับสายวิ่งสายแลนนะครับสำหรับบนนะครับพระอาจารย์ยังวิ่งไปที่เก้ากับศูนย์
อืม
พระอาจารย์ว่ามักทอกันนะครับเก้ากับศูนย์
อ่ามักตัวกัน
และการล่างวิ่งไปที่สองกับสาม พระอาจารย์มักสองแห้งนะครับก็คือตัววงกลมสีแดงเด้อพระพี่น้องเฮา เอฟ ซี นะครับแคปหน้าจอไว้ครับตัวเลข โค้งสุดท้ายครั้งแล้วเนาะพระอาจารย์แม่นบ่
อ่าสุดท้ายจ้าสุดท้าย
ครับสุดท้ายครับ
สุดท้ายแล้วนะคะ
อืมสุดท้ายเฝ้าไปหาจับสลากกินแบ่งมาเลยเฮา
เอา เอฟซีเฮา
ค่ะ
ครับมันสิบ่ทันเนาะพระอาจารย์เนาะ
อ่ามือท่าน
บนนะคะกับตัวฟันเน่นคือศูนย์เจ็ดเก้าเจ็ดกับเก้าหกนะคะล่างกับตัวฟันเน่นสองห้าสองเก้าสองศูนย์นะคะ
อ่า
ครับเอาชัดเจนเนาะเอฟซีเฮา
เอาแคปหน้าจอไว้นะคะเนาะ
คือเฮาตัดออกมันมันมันเก้าชุดเนาะเก้า
ครับ
ค่ะ
ชุดว่าอาจารย์ก็เลยตัดออกข้างบนให้เหลือหาอันว่า
ครับ
เอฟซีเฮาสิเรียนชุดเก่ากับบ่ว่าเอาแต่ผู้เฮ็ดว่าเนาะ
ค่ะคือ
ครับ
ผู้เรียนชุดเก่ากับบ่ได้ว่า
อันนี้เข้ามาเอาโค้งสุดท้ายเนาะ
อ่า
ครับมือนี้เป็นโค้งสุดท้าย
บาดนี้ขั้นข้างล่างเฮาตัดออกไปมันก็สิเป็นเก้าตัว
ค่ะ
อันที่เป็นเก้าชุดคือเก่ามันก็เลยตัดออกมันเป็นเจ็ดชุดมันบ่
ครับ
ค่ะ
อืมเจ็ดชุดก็เลยเน้นให้คือเก่า
ค่ะ
ครับ
อ่าเน้นให้คือเก่า
เออสำหรับผู้งบหน่อยเนาะพระอาจารย์เนาะ
อ่าผู้งบหน่อย
ครับ
ค่ะ
อืม
เอาค่ะสุดท้ายนี่ก็ขอขอบคุณขอบคุณนะคะพระอาจารย์นะคะเนาะ
นั่นแหละ
ครับ
ที่แบ่งปันแนวทางแฟนคลับช่างช่องนะคะ
อืม
ครับ
แต่ว่าสังเกตเบื้องดีเด้อสังเกตเบื้องดีๆนี่ หกกับเจ็ดไม่มาด้วยกันหกหกกับสองไม่มาด้วยกันหกกับหนึ่งไม่มาด้วยกันเจ็ดกับหนึ่งเจ็ดกับสองไม่มาด้วยกันอย่าไปซื้อมันเสียเงิน
ค่ะ
นั่น
อย่าซื้อให้เสียเงิน
อ่าบ่ต้องไปซื้อเสียเงินเลยเอาที่ตัวอาจารย์เขียนให้นี่
ค่ะ
กับบ่ได้วิเศษวิโสดอกแต่ว่าตามสูตรคำนวณมันมา
คือมันมาแบบนี้
ค่ะ
มันมาแบบนี้
แม่นบ่พระอาจารย์
สามกับสี่สามกับสี่สามกับเก้าสามกับศูนย์สี่กับศูนย์ไม่มาด้วยกัน
ค่ะ
ครับเอา
อ่า
อันนี้คือว่าตามสูตรเนาะค่ะ
เออตามสูตรตามสูตรนี่เห็นเห็นกันอยู่เห็นเห็น
ชัดเจนเลยนะครับ
ภายในในช่องสี่เหลี่ยมนี้ไม่มาด้วยกันสักตัว เห็นไหม
ค่ะ
เอา
บ่มานำกันเลย
เอาชัดเจน
ค่ะ
อ่า
นะครับชัดเจนมากเลยครับ
ฟังนี่คือกันนี่นี่เห็นบ่นี่ฟังนี่ภายในช่องสี่เหลี่ยมนี้ไม่มาด้วยกันสี่ตัวมาหนึ่งตัวหรือสองตัวแล้วนั่น
ค่ะ
ครับ
นี่ นี่ละ
ครับ
เอาหกกับเจ็ดกับหนึ่งกับสองเอามาจับใส่กับแปดกับเก้ากับศูนย์สามสี่ห้าเอามาจับใส่
ครับ
เอฟ ซี แม่น้องเอามาจับใส่ให้มันได้
ครับ
ค่ะ
นะนั่นละเอาไปพิจารณาเบิ้ง
ค่ะ
หนึ่งกับห้าเป็นอาจารย์คือว่ามีหนึ่งกับห้าของอาจารย์มันตายลาง
อ๋อ
หนึ่งกับห้าอาจารย์มันตายลางสี่กับสามเป็นยังคือว่ามีสี่กับสาม สี่กับสามสามสี่ห้ามาหนึ่งตัว สามสี่ห้ามาหนึ่งตัว
เอา ครับเอาฟัง
ค่ะ
อ่า
คักๆเด้อ เอฟ ซี เด้อ
แปดเก้าศูนย์มาหนึ่งตัว
ครับ
แปดเก้าศูนย์มาหนึ่งตัว เพียงคือว่ามีเก้าห้าเพียงคือว่ามีเก้าสามพอมันตัดแล้ว ตัดอยู่ในล็อกนี้นะ
ครับ อ๋อครับ
อ่า นั่นแหละเอาไปใส่จุนพินิจเบิงพอคือเขายืนเอาเลขหลักเด้อหนึ่งสองหกเจ็ดเอาเลขหลักตัวนี้ไปจับใส่
ครับ
ถ้าเขาไปถือสำนักใดดังๆเขาเอาหกเจ็ด หกเจ็ด แล้วก็ หนึ่งสองเอาไปจับใส่
ค่ะ
แกอาจารย์จับให้แล้วอยู่นี่ล่ะเนี่ย อืม อยู่นี่
ครับ
หกเก้าหกไอ้เก้าหกเขาก็มี ศูนย์เจ็ดเขาก็มี เก้าเจ็ดแต่ว่าตัวมักแห้งอยู่สามตัวนี่เลย
ครับ คือศูนย์เจ็ดเก้าเจ็ดเก้าหก
แต่แต่ว่าขั้นตัว อีกตัวหนึ่งหันขั้นจีวงกลมมันจีเบิดหนากระดาษ
ครับอืม
<laughs>
แต่ว่าขั้นอีกสูตรหนึ่งหันมันแลนเลี่ยงกันลงมาหางวด มีแปดหก
อ
อ่า
ืม
ครับ
มันแลนลงมาน้ำกันหางวด
ครับ
อีกสูตรหนึ่งหัน
เอา
ทิมบ่ได้อยู่ในแต่ล่างนี่ทิมบ่ได้ดอก
ครับเอาชัดเจนแล้วครับ
ค่ะค่ะ
อ่า
อ่ะ สุดท้ายนี่ก็
นี่
เอฟ ซีแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ
นี่หกหกก็อยู่นี่แปดก็อยู่นี่นี่ค่อยจับไว้เห็นมั้ย
ครับ อ่ะขอกราบขอบคุณขอบคุณครับ ท่านพระอาจารย์ที่เป็นสายบุญให้
เออเอา
เอฟ ซี เฮาครับ
เอาสาธุเด้อพากันมีโชคมีลาภกัน
ครับ ครับ
มีโชคมีชัยกันมารวมมาสร้างซอยกันกับพระอาจารย์นะ
ค่ะ
คุณอ่ะพระยามุ่งอยู่เนาะคุณ
ครับ
อ่ะหลังคาบ้านมีแนวมุ่งเอาสาธุเจริญพรถูกหวยรวยเบอร์ลอตเตอรี่ร่ำรวยร่ำรวยฮะสุขี
ครับ
สาธุ
สุขัง
สาธ
ค่ะ
สตังมีชัยเยอะๆสาธุ
ุสาธ
ุ
สา